ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะขณะนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะยืนประจำที่นะคะตามจุดสัญลักษณ์ค่ะ ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาถึงภายในบริเวณพื้นที่จัดงานเรียบร้อยแล้วค่ะ กราบเรียนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านรัฐมนตรีว่าการเชิญทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อณสถานีกลางบางซื่อสถานีรถไฟเพื่อความสุขและความปลอดภัยของคนรับชมข่าวดิจิทัลชุดนี้ค่ะขอเชิญรับชมค่ะ
ทั่วโลกต่างต้องเผชิญกับวิกฤตไทยซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสังคมเป็นวงกว้าง รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ประชาชนมาอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายต้องฉีดวัคซีนให้ประชาชนทั่วประเทศเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้ภายใน
ต่างๆนะครับที่จะต้องดำเนินการอย่างครบวงจรทั้งการจัดหาการกระจายไปจนถึงการฉีดด้วยเพื่อจะเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเรานะครับ
เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของนายกรัฐมนตรีและการช่วยเหลือประชาชนกระทรวงคมนาคมบางซื่อขึ้นณสถานีกลางบางซื่อซึ่งเป็นสถานีขนส่งสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพัสดุอาหารและเครื่องดื่มรวมทั้งรถบริการเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานซึ่งจะทำให้สถานีกลางบางซื่อเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนโควิดที่มีปกติเป็นต้นไปโดยศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้เริ่มทำการในระยะแรกตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคม 4 แก่บุคลากรสังกัดกระทรวงคมนาคมประชาชนผู้ให้บริการด้านขนส่งสาธารณะและผู้ให้บริการจัดส่งสินค้า10,000 คนต่อวันโดยคาดว่าจะสามารถให้บริการฉีดวัคซีนได้มากกว่า 2 ล้านคนสถานีกลางบางซื่อแห่งนี้จะเป็นสถานีรถไฟที่สร้างความสุขและความปลอดภัยพร้อมเคียงข้างคนไทยและเป็นส่วนหนึ่ง
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในนามของกระทรวงคมนาคม ผมขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ให้เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ โดยบูรณาการร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้แก่องค์กรหน่วยงานที่ดูแลประชาชน ซึ่งเป็นวัคซีนเข็มแรกไปแล้วกว่า 154,637 คน แบ่งเป็นบุคลากรด้านการขนส่ง 100,000 จะกลับมาเพื่อรับบริการเข็มที่ 2 ระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปอีกรอบหนึ่ง ในการไม่ว่าจะเป็นการจัดรถขนส่งมวลชนสาธารณะเชื่อมต่อการเดินทางจากระบบรางและการขนส่งทางน้ำกับสถานีกลางบางซื่อ ผู้ที่จะเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัวมีจุดจอดรถที่สามารถทั้งมีการจัดรถ shuttle bus EV หรือรถเมล์ไฟฟ้าเพื่อรับส่งผู้ใช้บริการภายในสถานีกลางบางซื่อด้วย การดำเนินการข้างต้นจะไม่กระทบต่อแผนการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงที่จะเริ่มเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการในปลายเดือนกรกฎาคม 2564
สุข กระผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พระท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อในวันนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้เริ่มให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่ประชาชน ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ประชาชนมารับการฉีดวัคซีนทั้งเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ไปแล้วมากกว่า 4 ล้านโดสทั่วประเทศ โดยในระยะแรก กลุ่มที่ได้รับวัคซีนเป็นบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขด่านหน้าทั้งภาครัฐและเอกชน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคโควิด -19 ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป บุคคลที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังและประชาชน ในพื้นที่เสี่ยงตามลำดับ ทุกจังหวัด ตามเป้าหมายการสร้างภูมิคุ้มกัน โรคโควิด -19 ซึ่งเป็น วาระแห่งชาติตามประกาศของพระท่านนายกรัฐมนตรี
กราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ทักทายและกล่าวให้กำลังใจบุคลากรการแพทย์จากหน่วยงานส่วนภูมิภาคค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นายกรัฐมนตรีและ รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีหลายหลายท่านได้มาเยี่ยมในวันนี้นะครับ ก็ถือว่า คน มาฉีดสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
จะเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับ ที่ศูนย์ฉีด อุทยานราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ มีเป้าหมายยอดฉีด
โอเคฮะ ใช่ไหม วันนี้ ไปเลย วันนี้เรียบร้อยดีนะคนทั้งคนฉีดทั้งคนมาฉีดแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆพร้อมหมดเลยใช่ไหม เอาละก็ให้ดำเนินการให้
ให้ดำเนินการให้
ก็ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วกันนะ
เรียบร้อยแล้วกันนะ
เสียงมันไม่ค่อยชัดแต่ไงก็ตามก็ขอขอบคุณนะดำเนินการต่อไปนะในช่วงที่ผ่านมาก็ทั้งหมดก็ไม่ได้ไปฉีดกันวันนี้ทั้งนั้นแหละนะในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะชลบุรีนครราชสีมาภูเก็ตอะไรเหล่านี้และทุกจังหวัดเนี่ย ช่วงแรกเราก็ฉีดมาแล้วใช่ไหมตั้งแต่เดือนเมษามาใช่ไหม วันนี้เป็นการสตาร์ทเดือนมิถุนายนนะใน ยอดที่เราได้รับวัคซีนเพิ่มมาในขณะนี้นะครับ
นี้นะครับ
ก็ของชลบุรีนั่น
ชลบุรี
เรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยดีนะ
ชลบุรีว่าไงชลบุรี
ว่าไงชลบุรี
เสียงไม่ค่อยดีนะ
เสียงไม่ค่อยดีนะ
ชลบุรีภูเก็ตนะ
ชลบุรีภูเก็ตนะ
ภูเก็ตก็เตรียมการเพราะเราจำเป็นต้องเตรียมที่จะ เปิดประเทศบ้างนะถ้าสามารถกระทำได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อน นะขณะนี้ก็ได้ดูแลเรื่องวัคซีนลงมาให้แล้วนครราชสีมา นะครับ หลายอย่างเราได้เป็นการมาต่อเนื่อง คราวนี้วันนี้ที่มีการปรับเปลี่ยนปรับในเรื่องของการฉีด
ในเรื่องของการฉีด
บ้างทั้งนี้ก็เพื่อให้มันไม่มีปัญหาในเรื่องระยะยาวเพราะว่า
ในเรื่องระยะยาว
เราปรับเป็นเดือนๆไปนะทุกคนได้ฉีดแน่นอน
ทุกคนได้ฉีดแน่นอน
นะ ไม่ว่าจะลงทะเบียนที่ไหนก็ตาม วันนี้หมอพร้อม
วันนี้หมอพร้อม
ก็เป็นไปตามที่นัด
ก็เป็นไปตาม
นะครับ วัคซีนก็ทยอยเข้ามาตามลำดับเรื่อยๆผมก็ได้รายงานจากท่านรองนายกก็วัคซีนที่เข้ามาวันนี้ที่ทำวันนี้เพราะว่ายอดจองเนี่ยมันมากกว่ายอดวัคซีน
ตามลำดับเรื่อย มาก
เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่อง
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอายอดวัคซีนที่เรามีอยู่เนี่ยมาค่อยๆฉีดทยอยฉีดไปก่อน
อยู่เนี่ยมาค่อย
นะจนกว่าที่ วัคซีนมีมากกว่าคนฉีด
ๆ
ซึ่งมันก็คงยากอยู่สมควร
ยาก
เพราะปัญหาก็คือทั้งโลกก็ต้องการวัคซีนเหมือนกันไม่ใช่นายกไม่ห่วงนะห่วงทุกคนนั่นแหละ
นะห่วงทุกคนนั่นแหละ
ขอบคุณทุกคนเลยนะเจ้าที่ผู้อยู่หน้างานผู้ว่าการจังหวัดสสจ คณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดอะไรเหล่านี้
จังหวัด
แล้วเจ้าที่ประชาชนทุกจังหวัด
ประชาชนทุกจังหวัด
นะถือโอกาสว่าได้พูดกับทุกคนแล้วกัน
ทุกคน
ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ทำงานให้สำเร็จ
ทำงานให้
ด้วยความเข้าใจด้วยความอดทนนะ
ด้วยความอดทน
หลายอย่าง มันมีปัญหางานใหญ่มันก็ต้องมีปัญหา
งานใหญ่มันก็
อยู่ที่เราจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้อง ทุ่มเทนะ
เจนะ
นายกก็ รับผิดชอบอยู่แล้วล่ะนะทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
ก็ขอให้ช่วยกัน
ขอให้ช่วยกัน
โอเคนะเดี๋ยวจะได้ไปเดินดูคนตรงที่เขาฉีดที่นี่
ที่เขาฉีดที่นี่
ฝากถึงทุกคนที่มาฉีดทุกคนด้วยนะ
ที่มาฉีดทุกคนด้วย
นายกส่งกำลังใจให้ทุกคนที่มาฉีดวันนี้และวันต่อๆไปด้วย นะครับก็คอยดูว่าในเดือนนี้เราจะทยอยให้เป็นงวดๆไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีฉีดไปตลอดนะครับก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆในนี้แล้วเดือนมิถุนายนเนี่ยมียอดวัคซีนเข้ามาเราก็จะ
เข้ามา
ให้ทุกสัปดาห์ไป นะ
ไป นะ
ตามสัดส่วนของประชากร
ตามสัดส่วน ของประชากร
ตามความเสี่ยง
ตาม
ของพื้นที่
ความเสี่ยง ของพื้นที่
ตามความเสี่ยงของกลุ่มต่างๆที่เพิ่มขึ้นหรือตามความเสี่ยงของคลัสเตอร์ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้น
ตามความเสี่ยงของกลุ่มต่างๆที่เพิ่มขึ้นตามความเสี่ยงของคลัสเตอร์ใหม่ๆ
มันต้องบริหารอย่างนี้นะเดิม
มันต้องบริหารอย่างนี้นะเดิม
ที่เราคาดการณ์ไว้ตอนแรกอะระยะแรกเราทำได้ดีมากใช่ไหม
ที่เรา ทำได้ดีมาก
ระยะต่อมามันก็มีปัญหาก็ต้องปรับนิดนึงนะ
แล้วต่อมามันก็มีปัญหาก็ต้องปรับขึ้นนะ
โอเคนะครับขอบคุณทุกท่าน
โอเคนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณท่านรองนายกขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณทุกคน
ขอบคุณ เริ่มต้น
วันนี้ที่ห่วงก็คือครูด้วยจะต้องเปิดโรงเรียนไง
ด้วยจะต้องเปิดโรงเรียนไง
วันนี้ก็เอาครูมาฉีด
วันนี้ก็ครูมาฉีด
5,000 คน
5,000 คน
นะก็ทยอยนั่นแหละทุกกลุ่มเนี่ยจะมี
มี
วัคซีนเนี่ยทยอยให้ไปเรื่อยๆตามลำดับใครเสี่ยง
วัคซีนทยอยให้ไปเรื่อยๆตามลำดับใครเสี่ยง
พื้นที่ไหนเสี่ยงโรงเรียนไหนต้องเปิดก่อนก็จะต้องฉีดก่อน วันนี้ผู้ให้บริการ อะไรขนส่งมวลชนเนี่ยก็สำคัญเพราะถ้าเขาเป็นขึ้นมามันจะไปแพร่เชื้อคนอื่นอีกเยอะไง เพราะฉะนั้นคนที่เหลือก็ต้องระวังเนี่ยบริหารต้องคิดแบบนี้นะ แต่ก่อนนี้ก็พูดถึงเรื่องคนชราคนมีโรคเลยนะวันนี้มันต้องเพิ่มแล้วล่ะ เพราะ คนส่วนหนึ่งที่จะเคลื่อนไหวไปมาเนี่ยต้องดูแลเขาเพราะเขาจะเอาเชื้อไปติดคนอื่น เราก็ต้องระวังตัวใช่ไหมใครที่ยังไม่ติดพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงน้อยอยู่ก็ระวังตัวให้มากหน่อย เดี๋ยวพอวัคซีนถึงก็มันก็จะเรียบร้อยหมดอ่ะ ต้อง จำกัดเรื่องอะไรจำกัดคนแพร่เชื้อ แล้วก็ control คนที่ติดเชื้ออยู่ในพื้นที่ในโซนให้ได้แล้วบริหารในโซนต่างๆเหล่านั้นที่มันเป็นคลัสเตอร์ต่างๆที่มันระบาดในเวลานี้ไง วัคซีนนี่ฉีดให้ใคร ฉีดให้คนเป็นหรือคนไม่เป็น <laughs> บางคนจะบอกว่าฉีดให้คนเป็น คนเป็นแล้วคนเป็นฉีดไม่ได้ต้องรักษา นะจ๊ะวันนี้ก็ให้เขาพิจารณาเพิ่มเรื่องอะไร ว่าอะไรนะฟ้าทลายโจร เอามาเสริมด้วยเนี่ยเป็นโอกาสเราที่ จะทำให้สมุนไพรเรา อะไรก้าวหน้านะอีกหลายอย่างนะวันนี้ก็ให้กรมการแพทย์แผนไทยก็ดูแลตรงนี้อยู่แล้วด้วย สุพัฒน์ว่าไงนี่ก็ต้องสามไม่ใช่เหรอ นี่พม ขอบคุณมากลูก ขอบคุณทุกคนนะฝากถึง สื่อมวลชนทุกคนด้วย นะช่วยกันนะครับช่วยกันให้มันสำเร็จ นะ ไม่งั้นก็ มีปัญหาความเข้าใจอยู่ตลอดอ่ะ
ค่ะ
คือผมไม่อยากพูดเยอะแล้ว พูดแล้วก็ปัญหามากพูดครั้งเดียวก็น่าจะเข้าใจนะ
ค่ะ อธิบดีกรมทางหลวงชนบทจำนวน5เครื่องท่านอธิบดีกรมเจ้าท่าจำนวน3เครื่องท่านอธิบดีกรมท่าอากาศยานจำนวน2เครื่องรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้างบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนจำนวน5เครื่องค่ะขอบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนค่ะได้มอบเครื่องวัดความดันอัตโนมัติจำนวน3เครื่องมูลค่ารวมกว่า 150,000 บาทพร้อมทั้งยังได้สนับสนุนน้ำดื่มมูลค่ารวมกว่า 11,500,000 บาทเป็นระยะเวลาถึง3เดือนอีกด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและขอบพระคุณท่านรองบริการฉีดวัคซีนค่ะให้กับประชาชนนะคะเรียกว่าการฉีดวัคซีนนั้นถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะหน่วยงานบุคลากรทางการแพทย์นั้นวันนี้เราขอให้ท่านนั้น
หน่วยที่เหมือนกันนะ
สู้ๆนะคะเรียกว่า
คนกลุ่มเปราะบาง สำคัญนะ
มอบกำลังใจ
ขวัญกำลังใจครอบครัวพ่อแม่
ส่งไปนะคะจากศูนย์กลางแห่งนี้ค่ะ
นะ โดยเฉพาะให้มันมีการทำงานที่ดี ขอให้ปลอดภัยที่สุขภาพ ขอบคุณมากทุกคนเลยนะ ไม่ต้องเลย มันก็ต้อง เออ โอเค แล้ว หน่วยอื่นด้วยนะระวังนะ ย้าย เข้ามาข้างในรอบหนึ่งตรงนี้วัดความดันมาแล้วใช่ไหม คนเยอะอะเนาะ ดีใจไหมได้ฉีด อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อายุน้อยจังเลย ว่าไง นี่ สบายอะไรเขาแบบคืออะไรเป็นเขาชอบไหม ไม่ใช่เลยแถวนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเข้าอย่างนี้ป่ะ เข้าไปต้องหมดไม่เหรอเป็นคอลัมน์เข้าไปนะ ยินดีกับทุกคนนะครับได้ฉีดวันนี้นะอาจจะรอมานานสักนิดหนึ่งเพราะว่าจัดระเบียบเยอะ คนเยอะไง อย่างน้อยก็สบายใจนะฉีดก่อนฉีดไปใช่ไหม แต่ก็ต้องระวังอยู่นะไม่ใช่ฉีดแล้วไม่ระวังนะจ๊ะ นะ โอ้ย ต้องรอนานเลยนะคนเยอะนะ คนเป็นพันเป็นหมื่นมาใช่ไหม แต่ก็ถือว่ามานั่งพักผ่อนสบายใจ เดี๋ยวก็ได้ฉีดนะจ๊ะแต่ยังไงก็ตามก็ต้องระวังอยู่เหมือนเดิมนะ นะขอโทษที่มันช้านิดเพราะว่าคนมันเยอะ แล้วก็เราจะเป็นต้องปรับอะไรบางพอควรนะ โลกมันเป็นทั้งโลกอ่ะ ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะแต่ทำให้ดีที่สุด มาแต่เช้าก็รีบไป เดี๋ยวก็ได้ฉีด ไม่ต้องรอวันนี้เพราะคนมันเยอะใช่ไหม นายกก็เป็นห่วงทุกคนนะทั้งที่ฉีดแล้วก็ยังไม่ได้ฉีด แต่ก็ต้องระวังนะจ๊ะฉีดแล้วก็ต้องระวังนะ การบริหารคนเยอะๆมัน ลำบากใช่ไหม ที่ต้องทำเมื่อวานคนทั้งประเทศ แล้วก็ในแค่ รถเมล์ไปยังต้องรอกันเยอะเลย มันใจร้อนไม่ได้หรอก
กดถ่ายได้ค่ะ
นี่แล้วเนี่ย ไปฉีด ใคร ไม่ฉีดหรือยังอ่ะ เอารอฉันเสียเวลาฉีดไปเลย ฉีดไปฉีดไปไปไม่ต้องรอเดี๋ยวเขาหาว่ารอฉันทำไม ฉีดไป ได้แล้วได้แล้ว อันนี้เบิ้ล2 เข็มได้ไหม
เปิดเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดีทุกคนนะ ให้กำลังใจทุกคนนะทั้งคนฉีดคนให้บริการแล้วก็ผู้มาฉีดนะ รักษาสุขภาพให้ดีทุกคนเลยเพราะคนที่อยู่หน้างานเนี่ยแหละเป็นห่วงที่สุดอ่ะป่วยไม่ได้ ทุกคนในการมาร่วมฉีด นะ จ้ะ นี่เรียนหนังสืออยู่ป่ะลูกเรียนหนังสืออยู่ ไอ้พวกไปเรียนหนังสือต่างประเทศมีไหมเนี่ย เราให้มาฉีดด้วยไหมเหรอ เหรอ จ้ะ นักศึกษาที่กลับไปเรียนต่างประเทศเราก็จัดให้นะ นี่ทำอะไรเนี่ยอยู่ทำงานที่ไหนนะ ทำงานที่ไหนนะ เหรอแบงก์กสิกร เอาละ ต่อไปนะครับ เออ จ้าจ้าขอบคุณมากนะคะ ระวัง นะจ้าจ้า ก็คงทั้งหมดเป็นผลงาน ตกใจนะ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย เหรอ ไม่เป็นไรหรอก ฉีดยัง เดี๋ยวไหม สบายใจดิอย่างน้อยก็ได้ฉีดเข็มแรกก่อนเนาะ ขอบคุณนะลูกขอบคุณทุกคนนะ นี่ทำอะไร อะไรเธอ ต้องฉีดไปกลัวไป กลัวอะไรแล้ว
อ๋อขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อย
จะไปกลัวอายุยังน้อยอยู่ภาษาไม่ใช่กลัวอะไร ขอบคุณนะลูกขอบคุณทุกคนนะจ๊ะขอ ความสุขมีความสุขทั้งหมด เด็กก็รออยู่ใช่ไหม รอฉีดให้ไปเรื่อยๆครูอาชีวะบุรี แล้วพวกนั้นนะพวกนั้นด้วยป่ะ สวัสดีนะครับบรรดาสื่อมวลชนและ ประชาชนที่เฝ้าดูอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ผม และรองรัฐมนตรีรัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องหลายท่าน แล้ววันนี้เป็นการเปิดการฉีดทั่วประเทศ พร้อมกันนะครับเนื่องจากเราได้วัคซีนล็อตใหม่เข้ามาในเดือนมิถุนายน ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ฉีดไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษา ระยะแรกนะครับ <coughs> ทั้งซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกา วันนี้เราก็เข้ามาอีกระยะหนึ่งอันนี้เป็นในห้วงเดือนมิถุนายนนะ ก็กราบเรียนว่า เราต้องบริหารลักษณะที่มันให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันด้วย วันนี้ทุกจังหวัดได้รับการฉีดพร้อมกันหมดทุกจังหวัด ผมยืนยันว่าทุกล็อตเนี่ยทุกจังหวัดจะได้รับการฉีดหมดมากน้อยนะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ จากนี้ก็จะมีการฉีดได้เรื่อยๆอันนี้ก็ท่านรองนายก รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันแล้วนะครับ <coughs> ในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของการฉีดต่างๆผมคงไม่พูดแล้วล่ะนะเพราะพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในขั้นตอน การฉีดเพื่อจะเร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้นะครับ วันนี้ <coughs> เรามีวัคซีนที่ฉีดพร้อมกันจำนวนมากทั่วประเทศจำนวน 3.54 ล้านโดสใช่ไหม จากข้อมูลนะฉีดไปแล้วนะครับ ทั้งแอสตราเซเนกาซีโนแวคนะ แล้วมันจะมีสัปดาห์2 3 4เดือนนึงมี4สัปดาห์ไง เราก็จะบริหารวัคซีนรายสัปดาห์แล้วก็แจกจ่ายไปยังจุดที่ให้บริการการฉีดวัคซีนนะครับ <coughs> วันนี้กทมก็ให้ ในส่วนของผู้ประกันตนก็ให้ในส่วนของมหาวิทยาลัยก็ให้นะครับเพื่อเพียงพอครูต่างๆเพื่อจะรองรับการเปิดวันนี้ก็ครูประมาณสัก 5,000 ใช่ไหม ที่เตรียมการเปิด
ครูทั้งหมด 45,000
นะ ก็ทยอยเปิดไปเพราะมีครูต่างจังหวัดอีกด้วยก็ไปฉีดต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นขอขอบคุณทุกสถานที่ให้บริการการฉีดทุกจังหวัดนะ ที่เหน็ดเหนื่อย แล้วก็เสียสละนะบางคนก็เสี่ยงอันตราย ได้รับการป่วยเจ็บอันนี้ก็ต้องชื่นชม แล้วก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่ มีปัญหานะครอบครัวต่างๆและทุกคนก็ทำงานกันอย่างเสียสละ รัฐบาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจเพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่ารัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นคำว่าเต็มที่ก็คือเต็มที่ตามสถานการณ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันในประเทศและสถานการณ์วัคซีนโลกสถานการณ์รอบบ้าน สถานการณ์โลกซึ่ง ยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่ เราก็จำเป็นต้องบริหารนะให้สอดคล้องกับ ความเสี่ยงนะในกลุ่มต่างๆของเราก็ยืนยันนะครับ และอย่างอื่นก็คงทางกระทรวงสาธารณสุขได้ชี้แจงอยู่แล้วนะ อะไรที่ยังไม่ ที่ทุกคนไม่สบายใจ ก็ขอโทษแล้วกันนะ ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะผม พวกเราทุกคนนะตั้งใจว่าทำอะไรทำเพื่อคนไทยทุกคน นะคนมันก็แน่นอนแหละต้องมีปัญหาแน่นอนเพราะคนจำนวนมาก แต่เราก็ไปเสียความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องบริหารให้มันดีที่สุดนะเท่าที่สามารถทำได้ให้ดีที่สุด มีคำถามอะไรไหม ไม่มีนะอย่าถามเลย ถามก็มีปัญหาอีกเพราะว่าคนก็ไปตีความอย่างอื่นอีกนะผมถือว่าผมเล่าให้ฟังแล้วกัน แล้ววันนี้ก็ให้กำลังใจกับผู้ว่าจังหวัดนะ อะไรล่ะสสจ นะ สาธารณสุขจังหวัดทุกคนนะเพราะเหน็ดเหนื่อยพร้อมควรนะแรงกดดันมันสูงไง ในเมื่อทุกคนอยากฉีดก็ดีใจอยู่แล้ว เราก็มีหน้าที่ในการหาวัคซีน หาก็หาในช่องทางที่มันเป็นไปได้เข้าใจไหม เพราะนั้นมันพูด ไม่ว่าจะพูดทางไหนมันก็พูดได้หมดอะนะขอให้สงบเงียบเรียบร้อยวันนี้ก็ เนี่ยถือว่าได้ใช้โอกาสใช้ สถานีกลางบางซื่อ นะ เป็นสถานที่บริการรับคนได้เยอะจำนวนมากก็ดีทุกคนได้รู้จักสถานีกลางบางซื่อนะทีใช่ไหมนี่เป็นสถานีกลางรถไฟที่ ใหญ่ที่สุดทันสมัยที่สุดในอาเซียนนะผมบอกให้ นะ ก็นี่แหละอนาคตที่รัฐบาลเราทำไว้ให้ หลายอย่างนะ เพราะฉะนั้นก็คิดถึงสิ่งดีๆมองหาสิ่งดีๆให้เจอกันแล้วกันนะบางทีมันก็อาจจะมองไม่เห็นกัน นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมต้องไปตรวจเยี่ยมอีกที่หนึ่งนะ จริงๆไม่ได้ไปตรวจหรอกไปเยี่ยมให้กำลังใจเพราะเขาทำกันดีอยู่แล้วแหละ จะได้ไม่เสียเวลา ขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีอื่นไปไหนหมดแล้วนะ ที่ศึกษาเมื่อไหร่
ไปเยี่ยมครู
อ๋ออยู่กับครู โอเคนะจ๊ะขอบคุณลูก
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ท่านนายกครับขอถามหน่อยได้ไหมฮะ ท่านครับหลังจากนี้ที่บางซื่อเราจะปรับพื้นที่การให้บริการฉีดวัคซีนไปแบบ onsite หรือว่าจะให้บริการประชาชนยังไงบ้างไหมฮะ